คันนี้ไปส่งที่สวนมะยงชิดจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ ที่อำเภอวังโป่งค่ะ ตัว control จะอยู่ที่หน้ารถไถนะคะ จะเป็นสายยาว เดี๋ยวเราจะไปแกะไปใส่ที่หน้ารถไถลูกค้าอีกทีหนึ่งทั้งคันนี้จะอยู่ที่ หกหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ค่ะ รวมย้อยปั่นรวมถังเรียบร้อยนะคะ วันนี้วันที่ หก เดือนสิงหา สองห้าหกเจ็ด ค่ะ อันนี้ระยะห่างจากที่ร้าน ยี่สิบเก้า โลแต่มินเอาหกล้อไปจะได้ลงง่ายค่ะ คันนี้เป็นของพี่สี่แพรนะคะ